สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะครับ ในวันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูจะทบทวนและสรุปความรู้ให้กับนักเรียนในเรื่องของอาหารและสารอาหาร และระบบย่อยอาหารครับ สารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนักเรียนนั้น ในหนึ่งวัน นักเรียนรับประทานอาหารที่มากมายหลายชนิด อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกายได้อย่างปลอดภัยและมีประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วชนิดต่างๆ รวมไปถึงโยเกิร์ต นมเปรี้ยวด้วยครับ หมู่ที่สอง ข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาล และอาหารแปรรูปจากแป้ง เช่น ขนมปัง และเส้นชนิดต่างๆครับ หมู่ที่สาม พืชผักชนิดต่างๆครับ หมู่ที่สี่ ผลไม้ชนิดต่างๆครับ และหมู่ที่ห้า ไขมันและน้ำมันจากพืชหรือสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น เนย ชีส น้ำมันพืช น้ำมันปาล์ม น้ำมันดอกทานตะวัน สารอาหารมีหกประเภทครับ น้ำ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมัน นะครับ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย มีประโยชน์ คือให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ให้พลังงานเพื่อการทำกิจกรรมตลอดทั้งวันนั่นเองครับ สารอาหารประเภทโปรตีน เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ประโยชน์ สร้างเซลล์กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อกระดูก ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายนั่นเองครับ สารอาหารประเภทไขมัน เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ประโยชน์คือ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เป็นตัวทำละลายวิตามิน A D E และ K ซึ่งไขมันนั้นก็มีทั้งประโยชน์ แต่ถ้าเราได้รับมากเกินไปก็จะเป็นโทษครับ โทษของไขมันหากร่างกายได้รับไขมันมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนได้นั่นเองครับ สารอาหารประเภทวิตามิน เป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ประโยชน์คือ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้ปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ และช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพดีครับ สารอาหารประเภทเกลือแร่ครับ เป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน ประโยชน์ ช่วยควบคุมและการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพที่ดีครับ เรามาดูเกลือแร่ที่เราควรรู้จักกันครับ แคลเซียม ประโยชน์ครับ เสริมสร้างกระดูกและฟัน ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อและประสาท หากขาดแคลเซียม จะทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อน กระดูกเปราะ และหักง่าย และยังฟันผุด้วยครับ ฟอสฟอรัส ประโยชน์คือ ทำหน้าที่ร่วมกับแคลเซียมในการสร้างกระดูกและฟัน หากขาดฟอสฟอรัส จะมีอาการต่างๆ คล้ายกับการขาดแคลเซียมครับ ธาตุเหล็ก ประโยชน์คือ เป็นส่วนประกอบสำคัญของสารเฮโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงครับ หากขาดธาตุเหล็กนั้นอาจทำให้เป็นโรคโลหิตจาง อ่อนเพลียและเหนื่อยง่ายครับ เกลือแร่ครับ ไอโอดีน ไอโอดีน ประโยชน์คือควบคุมการเผาผลาญอาหารที่ให้เกิดพลังงานครับ ผลจากการขาดไอโอดีนครับ อาจทำให้เป็นโรคคอพอกครับ โซเดียมครับ ประโยชน์ของโซเดียม ควบคุมสมดุลของน้ำภายในและภายนอกเซลล์ครับ ผลจากการขาดโซเดียมครับ ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ความดันโลหิตต่ำ และเป็นตะคริวง่ายครับ ฟลูออไรด์ ประโยชน์คือ เป็นสารเคลือบฟัน ป้องกันฟันผุ ผลจากการขาดฟลูออไรด์ครับ ทำให้ฟันผุง่ายครับ ดังนั้นเด็กๆควรดื่มนมเป็นประจำนะครับ น้ำครับ เป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน แต่ถ้าเราเหนื่อยเมื่อไหร่ก็แล้วก็ ถ้าได้ดื่มน้ำจะรู้สึกมีพลังขึ้นมาทันทีครับ ประโยชน์ครับ ช่วยในการขับถ่ายของเสีย เป็นส่วนประกอบของอวัยวะและส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยลำเลียงสารในร่างกายและควบคุมอุณหภูมิให้ร่างกายคงที่นั่นเองครับ เห็นไหมครับ น้ำช่วยในการขับถ่าย กินน้ำเยอะๆนะครับ ธงโภชนาการเป็นการบ่งบอกว่าเราควรรับประทานอาหารอะไรในปริมาณที่เพียงพอ และควรรับประทานอะไรในปริมาณที่น้อยครับ อาหารหลักครับนั่นก็คือกลุ่มข้าว แป้ง และที่ต้องทานให้น้อยลงมานะครับก็คือกลุ่มผักและผลไม้ครับรองลงมาก็คือกลุ่มเนื้อสัตว์ ไข่และนมครับ และส่วนที่จะต้องทานให้น้อยที่สุดนะครับ นั่นก็คือน้ำมัน น้ำตาล และเกลือนั่นเองครับ และที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือน้ำครับ สรุปนะครับ ทำไมนักเรียนจึงควรเลือกรับประทานอาหาร ให้ได้รับสารอาหารครบถ้วน ในปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนเอง เพราะอาหารช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตไงครับ เพราะอาหารช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพดี เพราะอาหารช่วยให้ร่างกายนะครับ แข็งแรง ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆครับ ระบบย่อยอาหาร มีความสำคัญอย่างไรกับร่างกายของเรา ประกอบด้วยอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหาร และอวัยวะที่ช่วยสร้างเอนไซม์ แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ประกอบด้วยอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหาร และอวัยวะที่ช่วยสร้างน้ำดีและเอนไซม์ครับ เรามาดูอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารครับ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก และทวารหนักครับ นี่เป็นอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารครับ ส่วนอวัยวะที่ช่วยสร้างน้ำดี สร้างน้ำย่อย ตับครับ ตับอ่อนครับ การทำงานของอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะครับ การย่อยอาหารเป็นการเปลี่ยนแปลงของโมเลกุลของอาหารให้มีขนาดเล็กลง จนร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ แบ่งการย่อยออกเป็นสองประเภทคือ การย่อยเชิงกล เป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์ ได้แก่การบดเคี้ยว การบีบตัวของทางเดินอาหาร ซึ่งจะพบได้ที่กระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก และในปากของเรานั่นเองครับ การย่อยเชิงเคมี เป็นการย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์ ย่อยสลายสารอาหารประเภท คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน ซึ่งพบได้ที่บริเวณปากและกระเพาะอาหาร และพบในลำไส้เล็กด้วยครับ ขั้นตอนและการทำงานร่วมกันของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร ปาก เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปภายในปากจะมีฟันบดเคี้ยวอาหาร ลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหาร และต่อมน้ำลายจะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลสออกมา ย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตครับ หลอดอาหาร เมื่ออาหารเริ่มเคลื่อนที่ผ่านคอหอยเข้าสู่หลอดอาหาร กล้ามเนื้อหลอดอาหารจะเริ่มหดและคลายตัว เพื่อบีบให้อาหารเคลื่อนที่ไปยังกระเพาะอาหาร หากนักเรียนนึกภาพไม่ออก ให้นักเรียนนึกถึงไส้กรอกที่เป็นข้อๆครับ กล้ามเนื้อกระเพาะอาหารหดและคลายตัวเพื่อคลุกเคล้าอาหารและจะผลิตเอนไซม์ทริปซินออกมา ย่อยอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลง แล้วส่งต่อไปยังลำไส้เล็กครับ ลำไส้เล็กรับน้ำดีที่ส่งมาจากตับ เอนไซม์ที่ส่งมาจากตับอ่อน และเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นที่ลำไส้เล็กเอง เพื่อย่อยสารอาหารทุกประเภทให้มีขนาดเล็กลง จนเซลล์สามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็ก เข้าสู่กระแสเลือด ส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ครับ กากอาหารที่เหลือจากการย่อยอาหาร และส่วนที่ย่อยไม่ได้จะถูกส่งจากลำไส้เล็กต่อไปยังลำไส้ใหญ่ ซึ่งทำหน้าที่ดูดน้ำ วิตามิน และเกลือแร่บางส่วนกลับเข้าสู่ร่างกาย ส่วนกากอาหารถูกขับถ่ายเป็นอุจจาระออกจากร่างกายผ่านทวารหนัก ดังนั้น อวัยวะสิ้นสุดที่มีการย่อยอาหารนั่นก็คือลำไส้เล็ก แต่ลำไส้ใหญ่นั้นไม่ได้มีหน้าที่ย่อยอาหาร แต่มีหน้าที่ในการดูดซึมน้ำ วิตามินและเกลือแร่บางส่วนกลับเข้าสู่ร่างกายเท่านั้น เรามาดูปากนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหารครับ ฟันทำหน้าที่ตัด ฉีก บดอาหารครับ ลิ้นทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหารครับ ส่วนต่อมน้ำลายก็ทำหน้าที่ในการผลิตน้ำลายออกมานะครับ ซึ่งในน้ำลายมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะไมเลส ที่ช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับ หลอดอาหารต่อจากปากเป็นท่อยาวตรงประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรครับ เป็นกล้ามเนื้อที่มีนะครับความสามารถในการหดและคลายตัวได้ครับ ต่อไปครับกระเพาะอาหาร อยู่ในช่องท้องค่อนไปทางฝั่งซ้ายมือ มีกล้ามเนื้อหนาแข็งแรงและยืดหยุ่นได้ดี กระเพาะอาหารประกอบไปด้วยเซลล์สามชนิดทำหน้าที่ต่างกันครับ หนึ่ง สร้างสารเมือก เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำย่อยต่างๆย่อยเนื้อเยื่อของกระเพาะอาหารครับ สอง สร้างกรดไฮโดรคลอริกครับ ทำให้กระเพาะอาหารมีสภาพเป็นกรดครับ สาม สร้างเอนไซม์เพปซิน เพื่อย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กแล้วส่งต่อไปยังลำไส้เล็กครับ นอกจากนี้ในกระเพาะอาหารยังมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเรนนิน เพื่อใช้ย่อยโปรตีนในน้ำด้วยครับ ลำไส้เล็กเป็นอวัยวะที่รับอาหารต่อมาจากกระเพาะอาหาร มีลักษณะเป็นท่อยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร และกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ม้วนขดอยู่ภายในช่องท้องของเราครับ หน้าที่ของลำไส้เล็ก ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารมากที่สุดในทางเดินอาหารครับ โดยจะสร้างน้ำย่อยหลายชนิด รวมทั้งรับน้ำดีจากตับ ที่สร้างแล้วมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี และเอนไซม์จากตับอ่อน เพื่อย่อยสลายสารอาหารทุกประเภท ลำไส้ใหญ่ เป็นท่อที่ต่อจากลำไส้เล็ก มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร กว้างประมาณ หก เซนติเมตร โดยผนังด้านใน ขออภัยครับ โดยผนังด้านในของลำไส้ใหญ่ ก็จะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารต่างๆ ที่ยังเหลืออยู่ในกากอาหารนะครับ เข้าสู่ร่างกายครับ หน้าที่ครับ ดูดซึมน้ำ วิตามิน และเกลือแร่ ที่เหลือบางส่วนจากกากอาหารกลับคืนสู่กระแสเลือด กากอาหารที่ถูกดูดซึมแล้วจะมีลักษณะเหนียวข้น หากไม่มีการถ่ายอุจจาระหลายวันนะครับ จะเกิดการแข็งตัว เนื่องจากลำไส้ใหญ่ก็จะทำหน้าที่ของมันครับ นั่นก็คือดูดน้ำออก ดูดน้ำออก ดูดน้ำออก จากกากอาหาร จนกากอาหารนั้นแข็งมากๆเลยครับเด็กๆ อวัยวะสุดท้าย ทวารหนัก ทำหน้าที่ขับกากอาหารที่สะสม และรวมตัวอยู่ในลำไส้ตรงให้ออกจากร่างกายในรูปของอุจจาระ หากเด็กๆ ไม่ถ่ายอุจจาระหลายวัน ทวารหนักอาจจะทำงานหนักได้ครับ ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีที่มีสีเขียวเข้มและมีกลิ่นฉุน แล้วส่งไปเก็บที่ถุงน้ำดี น้ำดีจะถูกส่งเข้าสู่ลำไส้เล็ก เพื่อช่วยย่อยไขมัน โดยท่อส่งน้ำดีของตับ และท่อส่งเอนไซม์ที่มาจากตับอ่อน จะเปิดที่บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้น เมื่อมีการย่อยอาหารเกิดขึ้นครับ ตับอ่อนทำหน้าที่สร้างเอนไซม์หลายชนิด ที่ใช้สำหรับการย่อยอาหาร จากนั้นก็จะส่งไปที่ลำไส้เล็กครับ ถุงน้ำดีทำหน้าที่เก็บน้ำดีที่ผลิตจากตับ แล้วส่งต่อไปยังไส้เล็กครับ สรุปครับ ระบบย่อยอาหารสำคัญกับร่างกายของเราอย่างไร ระบบย่อยอาหารมีความสำคัญต่อร่างกายของเรา เนื่องจากร่างกายของเราต้องการสารอาหาร เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย สารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปประกอบด้วยสารอาหารหลายประเภท และมักมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไปได้ ดังนั้น ระบบย่อยอาหารจึงมีหน้าที่สำคัญในการย่อยสารอาหารต่างๆให้มีขนาดเล็กลง เมื่อร่างกายดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด ก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง และมีสุขภาพดีครับ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านนะครับ และคุณครูจะมาเฉลยในวันพฤหัสบดีนะครับ คุณครูจะมาเฉลยในวันพฤหัสบดีที่สองกันยายนนะครับ โดยการบ้านก็คือหน้า หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด และหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า ครับ หวังว่าเด็กๆทุกคนจะทำการบ้านนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ